สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาค่ะ รหัสวิชา พหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ครูผู้สอน นางสุขุมาภรณ์ จันคูเมือง เรื่องลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายใน สอง อธิบายวิธีดูแลป้องกันอวัยวะภายใน สาม เห็นความสำคัญของอวัยวะภายใน อ่ะ จากภาพนี้ก็คือภาพลำไส้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าบริเวณไหนส่วนไหนคือลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้นะคะ บริเวณข้างในขดข้างในตรงนี้เรียกว่าลำไส้เล็กนะคะ ส่วนบริเวณด้านนอกตรงนี้จะเรียกว่าลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้มีลักษณะเป็นท่อกลวง ยาวขดไปมาอยู่ในช่องท้อง ลำไส้มีสองประเภทคือลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ลำไส้ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารให้ร่างกาย ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและสารอาหารจากเส้นใยอาหาร และขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระทางทวารหนัก อ่ะ เรามาดูภาพตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้คือช่องปากและฟัน ถัดมาก็จะเป็นต่อมน้ำลาย หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร บริเวณด้านบนตรงนี้ก็คือตับ แล้วก็ถุงน้ำดี ตรงติดกระเพาะอาหารตรงนี้เขาเรียกว่าตับอ่อนนะคะ บริเวณนี้นะคะนักเรียนคือลำไส้ใหญ่ ข้างในข้างในตรงนี้เขาเรียกว่าลำไส้เล็กนะคะ ส่วนบริเวณติ่งตรงนี้ ติ่งตรงลำไส้ใหญ่ตรงนี้เขาเรียกว่าไส้ติ่งนะคะ ส่วนล่างสุดตรงนี้คือทวารค่ะ การดูแลรักษาลำไส้คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน เลือกรับประทานเนื้อ ปลา นม ไข่ เพราะย่อยและดูดซึมง่าย รับประทานอาหารที่มีเส้นใย เช่น ผักผลไม้นะคะ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัด เพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคือง ขับถ่ายให้เป็นเวลา อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กิจกรรม yes or no ใช่หรือไม่ใช่นะคะ อ่า ให้นักเรียนเลือกคำตอบถูกหรือผิดจากคำถามต่อไปนี้ ลำไส้แบ่งออกเป็น สองประเภท คือลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ Yes หรือ No คะ อ่า Yes ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไป ลำไส้เป็นอวัยวะภายในที่อยู่บริเวณทรวงอก ทรวงอกใช่หรือไม่ใช่คะ อ่า ให้นักเรียนไปฝึกคิดดูนะคะว่าเมื่อกี้คุณครูได้พูดถึงบริเวณลำไส้อยู่บริเวณช่วงไหน อ่า ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารให้ร่างกาย ใช่หรือไม่คะ ใช่ก็เราก็ตอบ yes ลงไปนะคะ ต่อไป ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำจากกากอาหาร yes หรือ no คะ yes อ่า กากอาหารที่ผ่านการย่อยอาหารเสร็จแล้วจะถูกขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะ เป็นปัสสาวะใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ก็คือ no กากอาหารที่ผ่านการย่อยอาหารออกมาแล้วจะถูกขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนทำใบงานที่หกเรื่องลำไส้นะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดเรื่องลำไส้พร้อมตกแต่งให้สวยงาม หยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็นบริเวณลำไส้นะคะ ให้เราเขียนแผนผังเกี่ยวกับลำไส้ เรารู้อะไรเกี่ยวกับลำไส้บ้างที่คุณครูได้พูดไปเมื่อกี้ เช่น เราจะดูแลสุขภาพร่างกายเรายังไง คือ หนึ่ง ก็ออกกำลังกาย นักเรียนก็โยงไปเลยค่ะ ทำเป็น ทำเป็น เอ่อ mind mapping นะคะ แผนผังความคิด ก็คือ ก็คือการดูแลลำไส้ของเราก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็อะไรคะ อ่า ทานผักผลไม้ที่มีใยอาหารเมื่อกี้ที่คุณครูได้พูดไปนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของเรา ให้นักเรียนทำแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะ บ๊ายบาย